สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พี่น้อยอีซูซุนะคะ วันนี้พี่ก็มีเคล็ดลับดีๆ มาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ถ้าเราอยากได้กระบะ 4 ประตูสักคันหนึ่งนะคะ พี่ก็จะมีเคล็ดลับมาบอกทุกคนว่าทำไมเราต้องซื้อกระบะ 4 ประตูของอีซูซุ สำหรับ 4 เคล็ดลับ ถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของรถ 4 ประตูสักคันนะคะ ว่าทำไมเราต้องเลือกรถกระบะยี่ห้ออีซูซุข้อแรกเลยค่ะ ใช้เงินดาวน์น้อยกว่าที่ลูกค้าคิดนะคะ อย่าง 4 ประตูตัวเริ่มต้นที่อยู่ข้างหลังพี่เมื่อตะกี้ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นแค่ 50,000 บาทถ้วน ก็ออกรถได้แล้ว ไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ 2. รถกระบะอีซูซุเป็นแบรนด์ยอดนิยม เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการทำสัญญาก็จะทำสัญญาผ่านง่าย โดยเฉพาะพี่ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ พี่ก็มีประสบการณ์ในการทำสัญญาให้ลูกค้าและสามารถทำให้ลูกค้าออกรถได้ง่าย ๆนะคะ ข้อที่ 3 ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงค่ะว่ารถกระบะ 4 ประตูอีซูซุของเราเสียภาษีน้อยกว่าที่ทุกคนคาดนะคะ คือกระบะอีซูซุ 1.9 ของเราเสียภาษีแค่ปีละฟังดีๆนะคะ 2,300 บาทนะคะ อันนี้คือค่าภาษี แต่ถ้ารวมพรบเราก็จะเสียภาษีแค่ปีละไม่เกิน 3,000 บาท เห็นไหมคะว่า 4 ประตูกระบะอีซูซุเสียภาษีน้อยกว่าทุกแบรนด์นะคะ การันตีฟันธงค่ะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะรถกระบะอีซูซุของเราเป็นแบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตอีก 10 ปีข้างหน้าหรืออีกหลายปีข้างหน้า ถ้าท่านจะต้องเปลี่ยนรถ การแลกเปลี่ยนรถราคาขายต่อสูงสุดค่ะ เพราะรถเราเป็นรถแบรนด์อันดับหนึ่งเป็นกระบะยี่ห้ออันดับหนึ่งที่ทุกคนเลือกใช้การันตีนะคะ จากยอดขายสูงที่สุดอันดับหนึ่งขณะนี้ค่ะ ช่วงสุดท้ายนี้นะคะ พี่ก็อยากจะแนะนำโปรโมชั่นรถกระบะ 4 ประตูยกสูง คันข้างหลังพี่นี้นะคะ โปรโมชั่นสุดเด็ดก็คือเริ่มต้นใช้เงินดาวน์เริ่มต้นแค่ 50,000 บาทนะคะ 50,000 บาทไม่ค้ำโนค้ำไม่ต้องหาคนค้ำให้ยุ่งยากนะคะทำสัญญาผ่านออกรถได้เลยค่ะ ค่างวดนะคะ 11,000 บาทต่อเดือนจำนวน 84 งวดนะคะ ยังค่ะยังไม่พอรับโปรโมชั่นขับฟรีอีก 90 วันไปเลยนะคะ หมายถึงคุณออกรถวันนี้จ่ายเงินอีก 3 เดือนข้างหน้านะคะ ยังไม่หมดมีของแถมจุใจให้อีกทั้งหมด 20 กว่ารายการนะคะ แล้วก็ถ้าจองผ่านเพจพี่น้อยหรือว่าดูจากคลิปวิดีโอนี้รับฟรีไปเลยค่ะ น้ำมันเต็มถังทุกคันแล้วก็พัดลมไอเย็นเอาไปใช้เย็นๆที่บ้านอีกหนึ่งเครื่องนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่พี่น้อยนะคะ ใต้ inbox หรือว่าใต้เพจนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปพี่พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ